สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันดีกว่านะครับ โดยในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นความเสียหายจากทางฝั่งของรัสเซียนะครับที่สูญเสีย สอง บุคคลที่เป็นนายทหารชั้นดีของรัสเซียไป นั่นก็คือคู่หูพี่น้องเซเรเมนโกนั่นเองครับผมทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นทหารฝีมือดีนะครับที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งฉายาให้กับเขาด้วยนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นสองนักรบที่เก่งกาจของรัสเซียละกันนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยประจำอยู่ในหน่วย Spetsnaz จี อาร์ ยู ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของทางรัสเซียนะครับผมโดยพี่น้องอังเดรกับเซอร์เก้ได้รับยศร้อยเอกและร้อยโทในหน่วยพิเศษด้วยนะครับผมแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยพวกเขาก็ได้ออกจากหน่วยรบมาแล้วก็เข้ามาสู่องค์กรทหารรับจ้างวากเนอร์เพื่อร่วมต่อสู้ในสงครามยูเครนนะครับในการต่อสู้กับทางยูเครนเนี่ยพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันมาเป็นเวลานานนะครับผมซึ่งตามรูปเลยเนี่ยพวกเขาไปกันเป็นคู่เลยนะครับแต่สำหรับทหารราบแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็มีจุดจบไม่กี่ทางหรอกนะครับไม่รอดจากสงครามมาได้แล้วเป็น พี ที เอส ดี เนี่ยก็ตายในสงครามถูกไหมล่ะครับสองพี่น้องอดีตหน่วยรบพิเศษนี้ได้เสียชีวิตลงขณะต่อสู้กับทหารยูเครนซึ่งจากข้อมูลที่ได้ออกมาเนี่ยพวกเขาได้ระเบิดตัวเองทิ้งนะครับผมเพื่อฆ่าศัตรูไปด้วยเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่รอดเนี่ยงั้นก็ตายไปด้วยกันเลยแล้วกันซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ได้กลายเป็นจุดจบของพวกเขานะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมจุดที่น่าสนใจก็คือหนึ่ง สองคนนี้เนี่ยเป็นนายทหารมีฝีมือของรัสเซียถูกไหมแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยหลังจากความตายของพวกเขาเนี่ยนะครับผมทางพี่น้องของพวกเขาเนี่ยก็ได้จ่ายเงินเพื่อที่จะนำศพกลับมายังซามาราแล้วก็ลียาซานครับโดยการฝังในตามเมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นตามคำขอของพี่น้องคู่นี้เองว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะถูกฝังเอาไว้ในเมืองที่พวกเขาได้เคยรับใช้ได้เคยทำหน้าที่เอาไว้ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยได้ถูกทำตามคำขอนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับทางบ้านครอบครัวเนี่ยก็ได้บอกว่าพี่น้องสองคนนี้เนี่ยเป็นนายทหารที่มอบทั้งชีวิตให้กับการเป็นทหารเลยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็ได้เสียชีวิตลงแต่พอเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ได้กลับมาจัดงานศพอะการจัดงานศพอะก็แพงมากๆด้วยอย่างแรกเลยก็คือการนำร่างกลับมาแล้วก็การนำร่างไปยังเมืองต่างๆเนี่ยถือได้ว่าแพงมากๆซึ่งเธอก็ต้องจ่ายเองโดยที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเลยนะครับตัวของเธอได้พยายามจะขอเงินช่วยเหลือเงินในการทำศพต่างๆมาแล้วแต่ก็ถูกปฏิเสธหมดเลยเธอได้ออกมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้บอกว่าตัวของพี่น้องเนี่ยคู่หูเซเลเมนโกได้ต่อสู้เพื่อรัสเซียมาโดยตลอดแต่ทำไมถึงถูกปฏิเสธความช่วยเหลือด้านการเงินทั้งหมดเลยเธอก็ได้ออกมาโวยวายใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ออกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากมานะครับว่าสองคนนี้เป็นนายทหารชั้นยอดแต่ทำไม องค์กรทหารเนี่ยถึงไม่เข้ามาสนับสนุน แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็มีหลายคนตั้งคำถามมาว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยได้เข้าร่วมกับกองทหารวากเนอร์หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกที แต่เรียกได้ว่าการสูญเสียทหารสองนายคนนี้ไปเนี่ยสำหรับรัสเซียเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการสูญเสียทหารฝีมือดีสองคนไปเลยนะครับ ทางยูเครนเนี่ยก็คงจะดีใจได้กับการจากไปของสองคนนี้เลยนะครับ เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นหน่วยรบที่เก่งกาจมากๆที่เคยอยู่ใน Spetsnaz จี อาร์ ยู ถือได้ว่าเป็นหน่วยรบตัวท็อปของรัสเซียเลยนะครับ การตัดทหารชั้นยอดออกไปแบบนี้ได้เนี่ยถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าถ้าเอามาเทียบกันจริงๆอ่ะทหารเวอร์ชั่นแบบเพิ่งเกณฑ์มารบแล้วยิงปืนไม่เป็นกับทหารชั้นยอดแบบนี้สำหรับในแง่มุมการรบแล้วอ่ะคนเหล่านี้มันมีคุณค่ามีแบบประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยถูกไหมก็ต้องกำจัดทหารที่เก่งๆแบบนี้ให้ได้เยอะๆจะเป็นผลดีต่อทางฝั่งยูเครนนะครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ